ทองดีครับยิ่งเจริญฟาร์มครับ สุดยอดพ่อพันธุ์โบ๊ทอีกตัวหนึ่งนะครับที่ให้ลูกแดงลูกโบ๊ทนะครับสวยมากครับ ทองดีนี่คือลูกของโคโลโน่441นะครับแม่ตาแก้มสีแดงนะครับ นี่แหละครับคือทองดียิ่งเจริญฟาร์มครับมีน้ำเชื้อจำหน่ายแล้วนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับที่ 019553136 แล้วก็ 090109297 นะครับ นี่แหละครับคือเจ้าทองดีครับ เขาถ่ายทอดพันธุกรรมออกมาเป็นหนึ่งอุบลนะครับหนุ่มสยามขุนศึกพวกนี้แหละครับคือ ลูกของทองดีครับ พ่อวัวดังๆหลายๆตัวในประเทศไทยนะครับคือลูกของเขา เจ้าทองดีนะครับ นี่แหละครับทองดีครับอำเภอม่วง30นะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ผสมสีขาวออกเป็นแดงผสมสีแดงออกแดงนะครับผสมขาวออกโบด ได้ทุกสไตล์นะครับลูกของทองดีครับโบดสวยงามมากนะครับ แล้วก็แดงแดงจริงๆนะครับสำหรับลูกเขาครับ ทองดีนะครับสนใจน้ำเชื้อติดต่อที่ 019553136 เสียพงศักดิ์บอกสบายมากสำหรับการวิ่งส่งน้ำเชื้อทั่วประเทศไทยครับ เนี่ยครับลูกของเขาแต่ละตัวนะครับขุนทองเนี่ย คือลูกของทองดี เป็นสุดยอดอมตะพ่อพันธุ์วัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ดีที่สุดของเมืองไทยในประเภทบาโบสนะครับ ทองดีครับ บั้นท้ายดีหูดีหัวกระบาลกลมนะครับหูกำหยิกขอบดำขลิบโบสทุกอย่างนะครับครบเครื่องมากนะครับสำหรับทองดีตัวนี้ครับ ติดต่อน้ำเชื้อนะครับที่ 019553136 090109297 นะครับ คุณพงศักดิ์ชัดเจนนะครับ หรือท่านจะไปชมตัวจริงของ ทองดีนะครับเชิญที่บ้านผาสุกนะครับอำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานีครับนี่แหละครับคือทองดี สุดยอดพ่อวัวอีกตัวหนึ่งของสารบบโคอินโดบราซิลของเมืองไทยครับ สูงใหญ่ ยิ่งใหญ่จริงๆครับสำหรับโคอินโดบราซิลเมืองไทยในปัจจุบันนี้นะครับ ได้สายเลือดแม่ตาแก้มสีแดงนะครับพ่อโคโลโน่441นะครับกลายเป็นทองดีนี่แหละครับ ดูลำตัวดูเนื้อหนัง ดูความสูงใหญ่นะฮะ นี่แหละครับคือทองดีครับ สนใจติดต่อนะครับเสี่ยพงศักดิ์นะครับ รับสายตลอดเวลานะครับสำหรับสั่งจองสั่งซื้อน้ำเชื้อของคุณทองดีครับ นี่แหละครับตัวใหญ่หูยาว ร่างกายกำยำมากนะครับสำหรับพ่อวัวตัวนี้ครับให้ลูกดีมากนะครับในปัจจุบัน เป็นสุดยอดพ่อวัวตัวหนึ่งนะครับคุณทองดี